สวัสดีครับ มิตรที่รักทุกท่าน
มองเห็นเลยพี่ อ๋อผีเผลอ
วันนี้เราเข้าสู่โหมด ผีเผลอ วันนี้เราก็ทำถ่ายทอดรายการอยู่ที่ บ้านมุง หุบเขา หินปูน ล้านล้านปี ก็เป็นดินแดนลี้ลับ เป็น วังบดแล้วก็เป็น หุบเขาโบราณหรือเป็นทะเลเก่า มีถ้ำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นถ้ำพระรถเมรี ถ้ำนาง12ถ้ำดาวถ้ำเดือน แสงจันทร์กระจ่างค่ำคืนนี้ มันอาจจะมีพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้ กรรมไม่ได้จบไปกับความตาย ผีเผลอ เราก็ทำดี สวัสดีครับ คืนร้อนๆของวันเสาร์ที่เท่าไหร่นะ
28
28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 นี่เราพาทุกท่านเข้ามาพิสูจน์ ในเส้นทางลี้ลับ เลาะแนวเขาหินปูน บ้านมุง เส้นทางที่ลัดเลาะผ่าน ต้นมะม่วงและ ไร่สวน ของ ชาวสวนไร่นา บ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก เสียงที่ได้ยินอยู่นั้นก็คือเสียงรถกระแทนะครับ ไม่มีไฟไหลทาง ไม่มี GPS นำทาง มีแต่ใจนำทาง ที่นี่ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวังบด คนทัน เมืองลี้ลับ คนแคะ ถ้ำพญางู อะไรต่างๆมากมาย มีสิ่งที่คนเฒ่าคนแก่ ได้ปกปิดไว้ ไม่สามารถเผยแพร่ได้เพราะว่า จะทำให้ลูกหลานตื่นตระหนกและกลัว ท่านกลัวไหมล่ะครับ เพราะเส้นทางมันไม่มีไฟเลย เส้นทางนี้ลัดสู่เข้าอำเภอเนินมะปรางเบื้องหน้า เราไม่รู้ว่าทุกท่านจะสายตาเป็นยังไงกับกล้องนะฮะ แต่เราสัมผัสได้ว่ามันเย็น อากาศมันเริ่มเหน็บหนาวแล้วเย็นเยือก ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 5-6 โมงเย็นก็มืดตึ๊ด อาจจะเจอนกฮูกนกแสก และนกท้องถิ่น ค้างคาวมีแน่นอนครับผมค้างคาว กินแมลงค้างคาว แม่ไก่อะไรเงี้ย ก็จะมี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นค้างคาวปากย่น ที่ชอบกินแมลงตัวเล็กๆเป็นสัญลักษณ์อีเจีย สัญลักษณ์ท้องถิ่น พื้นถิ่น ของบ้านมุง ตอนนี้เราก็ผ่านสำนักสงฆ์ ผ่านดินลูกรัง ถนนหนทางที่ยังเป็น ธรรมชาติที่ยังไม่มีการพัฒนาเป็น ลาดยางหรือคอนกรีต สุดท้ายแล้ว ผีเผลอ ก็ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรมากนะครับ ป๊าบปึ๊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 บเดี๋ยวนะกำลังเล็ง ปึ๊บปึ๊บ เอาแล้วถึงสามแพร่งแล้ว ถึงทางสามแพร่งแล้ว เราเลือกที่จะเลี้ยวซ้ายเพราะเราว่าเราหิวหมูกระทะไปแล้วครับสวัสดีครับ